สวัสดีค่ะ วันนี้อลิสมาเล่นอยู่โรงเรียนค่ะ
ยังไม่จำจ้า
ใช่ค่ะ ไปขึ้นไป
แม่แม่แม่หนูขึ้นไม่ได้
อ่ะแม่แม่ช่วยมาแม่ช่วยอ่ะไปเลยค่ะ ขึ้นไปทำอะไรอ่ะมันสูง
แม่หาขึ้นเลยแม่แม่ขึ้นหน่อย
เขาให้ขึ้นไปอยู่เหรอ
ใช่
ลุงยามไม่ขึ้นไปไหม ฮะถามลุงยามหรือยัง
ขึ้น แม่ ดูนี้มันจะตก
ไม่มันจะตกลงมาแล้ว กลัวสูงเขาเร็วลงลงมา ไปกระโดดตรงนั้นดีกว่า ไป
ไม่กระโดดเลยนะ เอ้ย
<laughs> สูงค่ะลิศอยู่สูงเลย
แม่ไม่ลง
จะลงไหม
ไม่ลง
อ้าวแล้วจะอยู่ตรงนี้เหรอ
แม่คะยิ้มแม่คะช่วยหน่อยแม่คะช่วยหน่อย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะแม่
ไม่ได้กับแม่แม่คือ
มาแม่แม่ช่วยมา
ขึ้นบันไดด้วย แม่แม่ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นแม่แม่ขึ้นแม่ขึ้นบันได
ไป ไป
อ่า แม่หนู
เอาไปสิไป
เอ้
เขาให้ขึ้นอยู่เหรอ
ย อ่า
หืม
อ่า
ไปไปขึ้นไป ไปสิเร็วๆมันจะตก มันร้อนแดดเราไปเล่นกอ ไปเล่นกอขอคอปะ ไป
ไป
ไปนี่ไงกอขอคออยู่ตรงนี้ เอ้าทำไมมือดำ ไปล้างมือเลย มือจับตรงนี้ดำมากลงมา ดำมากไปล้างมือก่อนค่ะ ก็น้ำตรงนี้ล้างได้ไหมคะเนี่ย
หลังกัน
ไปดูซิ ไปดูซิล้างได้ตรงไหน ล้างมือตรงนี้ได้ไหมคะ
ตรงนี้ตรงได้
เปิดน้ำได้ไหมสองมือ
สอง
โอ้ยดูมือนี่ไหนแม่ดูหน่อย ทางนี้ดำไหม โอ้ดำมากไปล้างไปล้างค่ะ
เรื่อง
ล้างมือก่อนนะคะทุกคน
นี่กับอันนี้
ใช่จับอันนี้ดำเลยค่ะ มาทางนี้ลูก ร้อน ไปเดินไปไปล้างมือก่อนค่ะ อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ
หนูไปเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ
ฮะ
ไปเก็บที่ก่อน
โอเคค่ะ
เพื่อนมือค่ะ
เปื้อนมือค่ะลูก เลยวิ่งเลยค่ะ ใครชนะเนี่ย ใครจะชนะ อ้ายอลิสชนะแล้ว เอาใหม่ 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 เอาสีอะไร
หนูจะเอาสีนี้หนูจะเอาสีนี้
โอเค ไม่เอาสีนี้นะ โอเค เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม ไปเลย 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 ใครจะชนะนะ หนูเหรอ ไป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  ก่อนแล้ว ใครจะชนะนะ โอ้อาลิชนะแล้วเก่งจังเลยค่ะ
แม่สีเหลืองนะ
โอเคค่ะหนูว่าเราสีอะไร
จะสีนี้
โอเคค่ะ ไปเลยพร้อมยัง
แม่ พออยากพอแล้ว
พร้อมแล้วไปเลย
แต่ว่าแต่ว่า
จับมือกันเหรอจับมือกันจับมือกันไปกันค่ะ เย
หนูช้ นะหนูชนะ
อลิสชนะอีกแล้วแม่ไม่ชนะอลิสเลย
แม่ไปมืดกัน
ไปไหน ไม่ต้องจับมือหนูหนูจะไปไหนล่ะ ไปไหน ไปสิเดินไป
แม่แม่จับหนูหน่อย
จับมือหนูไปอะไร
แม่ขึ้นมาใจ
เอามันดำดิ ขึ้นไปทำอะไร ไป
แม่คะ
ค่ะ
เดี๋ยวข้างนี้หน่อย
ฮะ
ข้างนี้หน่อย
ไปเลยค่ะ เออ
สูง
มันสูงน่ากลัว
ไม่รู้สึกแค่เกิด เอ๊ะ
ไปเลย
เอ๊ะหนูไม่ได้